ประมาณเดือนหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ อืม
แต่จริงๆมันก็ เวลาเขาประกาศเขาก็จะบอกเปล่าว่าจ่ายวันไหนบอกไหม
ใช่ ใช่ <coughs> เดือนหนึ่งบวกลบอะไรเงี้ย
อ่าอันนี้เดี๋ยวคำถามสุดท้ายแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่ประภาสต้องไปเช็คเอาท์ละเงินปันผลหักภาษี ณ ที่จ่ายแล้วยื่นภาษีให้สรรพากรไหมครับแล้วตัวเอกสารเงินปันผลต้องเก็บไว้ไหมอืม
โอเคนะก็เรื่องเงินปันผลที่มีการหัก ณ ที่จ่ายนะฮะหักภาษี ณ ที่จ่ายนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องยื่นก็ได้ หมายถึงว่าไม่ต้องเอารายได้ปันผลเนี่ยไปรวมนะในการยื่นภาษีก็ได้นะครับเป็น option นะแต่ถ้าเรายื่นนะถ้าเรายื่นเนี่ย <coughs> ถ้าเรามีอัตราภาษีไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ สามารถนำไปรวมยื่นได้ขอภาษีคืนได้ด้วยครับ
อืมแล้วเอกสารหักไอเอกสารเงินปันผลต้องเก็บไว้ไหม
ก็เก็บถ้าเราจะยื่นถ้าเราจะยื่นภาษีนะครับก็ต้องเก็บไว้นะเผื่อตรวจสอบครับ
อืมแต่เดี๋ยวนี้มันมีให้ดาวน์โหลดในเว็บอะ
ใช่ ใช่
อ่าเว็บของกลต
<coughs> ครับแต่อย่างที่บอกว่าถ้าเราไม่ยื่นไม่ต้องเก็บก็ได้ครับ
อืม แต่แต่ส่วนตัวผมก็เดี๋ยวนี้ไม่เก็บเป็นเอกสารแล้วก็คือใช้เป็นไฟล์เพราะว่าเวลาดาวน์โหลดมันจะมีแบบเอาเข้าไปยื่นในออนไลน์ได้เลยของเว็บสรรพากร
ใช่
กับแบบ
ใช่ใช่
เป็น Excel ก็มีหรือออกมาเป็นแบบเป็นสลิปเป็นปึกๆๆเป็นแบบ พี ดี เอฟ ยาวๆอย่างเงี้ย
เออเออเออ
เออก็คิดว่ามันใช้แทนกับเอกกระดาษได้นะครับ
ใช่ครับ
อืมๆ
<coughs> ใช่เลยครับอืมประมาณนั้นครับ
อ่ะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเพื่อนๆมีหัวข้อที่อยากจะแนะนำนะเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนที่ไม่ใช่หุ้นบ้างแล้วกันนะครับหรือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินการบริหารจัดการอะไรพวกเนี้ยก็ลองเสนอหัวข้อกันมาได้นะเผื่อถ้ามีคนสนใจเยอะๆเราก็จะได้เอามาทำกันนะครับเพราะว่าหลายเรื่องเรานึกว่าเรารู้นะแต่จริงๆเรารู้แบบคิดไปเองหรือเข้าใจผิดแล้วก็หลายอย่างเนี่ยพอเป็นเรื่องการเงินเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นข้อผูกมัดระยะยาวอะเออเราก็จะเสียโอกาสไปนานเหมือนกันนะครับอาโอเคนะครับ
อืมอืม อืม ใช่